ค่ะวันนี้นะคะแล้วก็จะมาเล่น The Sims Free Play กัน วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ อริสานะอรพิมนะคะ จะต้องย้ายออกจาก บ้านค่ะ ค่ะ แล้วก็จะให้ มาเล่นกับน้องก่อน โอเค วันนี้ก็เป็นวันเกิดน้องก็ให้คุณแม่ทำ เค้กให้นะคะ เพราะว่า น้องก็น่าจะโตแล้วแหละ เพราะว่าพี่โตแล้วนะ ไม่ใช่เบคไม่ใช่คุกกิ้ง โอเคนะคะ แล้วก็จะทำ Happy Birthday Cake กันนะคะ ติ้ง โอเค เราก็ทำเป็นคุยกันนะ ขอให้สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะ ขอให้ น่ารักน่ารักตลอดไป ต้องใช้เตาอบเหรอ อ๋อ ยังไม่กด Birthday cake นี่นะคะก็โตแล้ว เรามาแต่งตัวให้น้องสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวเราจะให้น้องนะคะ แบบ ก็เดี๋ยวน้องนะคะจะต้อง เอาห้องเรานะคะ เป็นห้องน้องเพราะว่าเราจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะ ก็ขอให้โชคดีนะจ๊ะน้อง นี่นะคะก็คือชุดเด็กน่ารักมากๆเลย ชุดเด็กก็เริ่มมา มันเป็นแบบนี้นะ แต่ว่ามันไม่ น่ารักอะมันไม่เหมือนเด็ก โอเค แล้วก็จะผมมีไหมเนี่ย ให้น้องเป็นแบบนี้แล้วกันนะคะ ก็ใส่ชุดแบบนี้แหละ ขอเปลี่ยนรองเท้าหน่อยละกัน ก็ประมาณนี้นะคะ น้องอยู่กับพ่อกับแม่ โอเค วันนี้นะคะก็ จะให้อาริสานะคะ อรพิมนะคะ บอกลาคุณแม่ค่ะว่าจะย้ายไปอยู่บ้านอื่นนะคะ แม่ หนูโตแล้วนะคะ หนูขออนุญาตย้ายไปอยู่บ้านคนเดียวได้ไหม ได้จ้ะลูก แม่รักลูกนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้แม่กับลูก ทำอะไรกัน แดนก่อนจะไปแล้วกันนะคะ แม่จำเพลงนี้ที่หนูชอบได้นะ ขอบคุณค่ะแม่ เดี๋ยวก็จะให้พิมพ์ไปเปลี่ยนชุด ก่อนที่เราไปเพราะว่านี่ชุดมันเด็กอะ มันเด็กมากเลย โอเคนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนชุดให้ นางกันดีกว่า เพราะว่านางเป็นสาวแล้ว บายไปก่อน เราจะให้นางใส่เสื้อดีกว่า เพราะว่าชุดแบบไม่ค่อยเยอะเลยนะ จริงชุดไม่เยอะเลย บอกได้เลย หรือว่าจะ ให้นางแบบใส่ชุดออกกำลังกายดีคะ น่ารักเหมือนกันนะ เพราะว่านางโตแล้วนางก็ควรจะใส่ชุดสวยๆมั่งแล้วนะ นางโอเคแล้วนะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบให้นางใส่แบบ นี่เลยค่ะ โอเคเดี๋ยว เอาว่าให้ใส่ชุดธรรมดาดีกว่า อันนี้เอาไว้ใส่ในบ้านนะคะ เวลาแบบจะไปออกกำลังกายหรือฟิตเนส โอเคเดี๋ยวเราเปลี่ยนผมให้นะ เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อนนะ รู้สึกเลย โอเคนะคะ เราก็ได้ชุดของนางแล้วนะ ก็รู้สึกเป็นสาวแล้วเนาะ ก็ ขอแต่งเครื่องประดับสักหน่อยนะคะ นางโตแล้วนะ นางจะพ้นจากคำสาปเด็กน้อยได้แล้วนะคะ ก็เหมือนเราแหละ โอเค ไปค่ะ เดี๋ยวเราไป บอกลาน้องกันดีกว่า เพราะว่าน้องจะถามนะ พี่ไปไหน นี้นะ โอเค โอเค น้องอยู่ข้างบนด้วยหรือเปล่าคะ พี่พิมพ์จะไปไหนอ่ะ ทำไมต้องให้สาอยู่คนเดียวอ่ะ สาไม่ได้อยู่คนเดียวนะ สาอยู่กับแม่กับพ่อ ก็จริงอ่ะ แต่สาคิดถึงพี่พิมพ์ ก็โทรมาหาพี่สิ ก็ได้ แต่ว่าหนูอยากเล่นกับพี่พิมพ์ เล่นกับพี่เหรอ นี่ไงห้องเนี้ย ห้องของพี่ก็กลายเป็นของหนูแล้วนะ แต่หนูไม่อยากให้พี่พิมพ์ไป พี่โตแล้ว พี่ต้องไปหางานทำได้แล้ว พี่ไม่ต้องอยู่กับแม่ แต่ก็ทำงานกับแม่ก็ได้ไม่ใช่หรอ พี่อยากมีอาชีพของพี่ ก็ได้ ไม่ไปนะ โอเค เดี๋ยววันนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะพานางไปซื้อบ้านกัน Let's go ไม่รู้ว่าจะย้ายคนได้หรือเปล่า แล้วก็จะสร้างดินแดนของนางให้อยู่ไกลโพ้นนะ ประมาณตรงนี้แล้วกันนะคะ หรือว่าเราจะเข้าไปอยู่ในเมืองดี เมืองหรือไปในภูเขาไฟที่ภูเขาไฟไม่มีใครอยู่เลยนะ บ้านในเมืองนะคะ มันอยู่ได้แค่3หลัง 1หลังนะ 2หลังนะ 3หลัง แล้วก็มันก็ไม่ได้แล้วนะ เราเข้าไปในเมืองดีกว่า เราว่าเราอยู่ใจกลางเมืองนั่นแหละ ไม่ต้องมาอยู่ใน BTS ใครสร้างไว้ตรงนี้แล้วค่ะ มาดูบ้านที่เหมาะที่จะ ให้นางอยู่ ได้ไหม ขอดูบ้านนี้นะกันมันเหมือนมันโดนใจยังไงไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราขอเลือกบ้านก่อนนะ โอเคนะคะ เราก็จะเลือกเป็นบ้านนี้แล้วกันนะ เป็นบ้านแบบเล็กๆ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เลือกบ้านนี้ โอเคนะคะ เราก็เลือกได้แล้วนะ โคตรสวยมากเลย นะคะ โอเคค่ะ เราก็มาสร้างกันเลย โอเค เดี๋ยวเราสักครู่เดี๋ยว ตอนนี้นะคะ เราก็จะย้ายอรพิมมาอยู่ ที่บ้านใหม่นะคะ ก็ตอนแรกนึกว่าจะย้ายอรพิมมาไม่ได้นะ ก็ย้ายได้เพราะว่าโตแล้วเนาะ ก็กดเลย โอเค ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะ ว้าว บ้านฉันสวยมากเลยอ่ะ นี่ก็คือบ้านของนะ ก็คือมีความหรูหรา นี่ก็คือของแม่น้ำ นี่ก็เป็นห้อง ครัวที่มี แล้วก็มีห้องออกกำลังกาย โอเค ให้นางออกกำลังกายหน่อย มาถึงบ้านเหนื่อยๆ มีห้องคอมด้วยนะ ใช้ลิฟต์ในการขึ้นนะคะ นี่นะคะ ก็คือเป็น ห้องนั่งเล่นนะคะ ก็คือสไตล์หรูหรามาก ขอลบหน้าต่างในห้องน้ำได้ไหม แต่เขาให้มาก็ไม่ต้องลบก็ได้อะ เป็นสไตล์ เนาะ แล้วก็นี่นะคะ จะเป็น ห้องรีดผ้าห้องหนังสือ ไหนลองรีดผ้าหน่อย นี่นะคะ ก็จะเป็นลิฟต์เนาะ ลองให้นางขึ้นนางรีดผ้าดูนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็จะมีลิฟต์แล้วก็จะเป็นไฟ จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็เป็นห้องนอน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟ ไว้เพราะว่าตอนคืนก็เปิดไฟไว้เลย ขึ้นมานะคะ Turn on เลยค่ะ ก็จะเป็นพวกเตาผิง นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเหมือน ห้องนอนเด็กนะ ก็จะเป็นห้องหนังสือ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำ มี ที่รีดอีกแล้วนะคะ สุดยอดมาก โอเคนะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ